โอเคนะครับผมวันนี้นะครับเจ้าของที่เขาบอกว่าเออเขาจะถมสระนะครับผมนะก็เลยอยากจะขอดินสักหน่อยนึงนะครับผมประมาณแปดร้อย แปดร้อยเที่ยวนะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ทั้งเงินทั้งหมดก็ประมาณเอ่อ พันสองร้อยล้านนะครับทุกคนนะก็ เอ่อเดี๋ยวจะไปถมดินให้เจ๊แกนะครับผมนะเออไม่รู้รวยมาจากไหนนะครับผมนะ เออกูถมเสร็จปุ๊บกูเลิกกิจการเลยครับผมนะรวยจัดครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราต้องเอ่อมัน เราต้องถอยไปรับไอ้นี่นะครับทุกคน เออเราต้องกดเอ่อตัว ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวบอใบไม้นะครับเพื่อล็อกลูกนะครับผมนี่ เจอาจิจาอาจิบัตนะ ไม่ไม่ได้กดตัววายเหมือนในฟาร์มสิบเก้านะครับ นี่ครับผมถอยลงไปเลยถอยลงไปเลยไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่านะไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่าเจ้าเจ้ย ขึ้นได้อยู่แล้วรถมันแรงอะเนาะทดทีหลักกันรถมันแรงอะทดทีหลักกัน ทดทีนะ โอเคเดี๋ยวเราเอาแมคโครมาตักใส่เลยเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับก็เอาเป็นโกเบแล้วกันนะทุกคนนะหรือจะเอาแคทดีวะ เอาแคทมาเลยดีกว่าแคทมันตักเร็วดีนะครับผม อ่าแคทมันตักเร็วดีโอ้ยทำไมมันเงียบจังวะเนี่ยเฮ้ย ตึงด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 ึง เอ้ตัดเครื่องกันเลย ไปฮะเดี๋ยวเราเดินไปกันเลยครับผม ดีครับผม ไปทางนี้ได้ปะทางนี้ไปทางนี้ก็ได้นี่หว่า ทำไมเราต้องเดินมาไกลขนาดนี้วะเนี่ย มันค้ำบิดไม่ได้นะครับรถคันนี้มันค้ำบิดไม่ได้นะครับ ต้องค่อยๆบิดไปเออ ค่อยๆบิดไปนะครับผม โอเค ก็ตักดินไปถมสระครับทุกคนครับ นะโอ้โห โอ้โห ลูกพี่จะเด้งอะไรนักหนาเนี่ยลูกพี่เอ้ย มุงกีใหญ่จัดเลยอ่ะคนดู กีใหญ่มากครับดูมันเด้งครับกดลงแรงๆไม่ได้ครับเด้งจัดเลยครับรถคันนี้ มันเด้งมากนะครับดูอ่ะเออ เด้งจัดเลยเด้งจัดเลย ครับเนี่ย โอ้กูจะตักดินมึงจะลอยไปไหนเนี่ย เออ แหม มันจ้าซะเหลือเกินเนาะมันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกิน
จ้ามากเลย โอ้โหแม่งจะตักดินแม่งแบบดูมันเด้งจัดเลยอ่ะ เออ เด้งแบบเด้งเด้งแมวทรงเลยครับผม เออเดี๋ยวผมเอาแคทตัวไอ้นั่นมา ผมมีแคทไอ้ตัวนั่นอยู่เออแคทเท่าไหร่วะแคทตัวใหญ่ๆอ่ะ เท่าไหร่วะสี่สิบเท่าไหร่นี่แหละเออผมจำไม่ได้สามแคทตัวสามร้อยกว่าทุกคนแคทตัวใหญ่เลย อ่า หมายถึงแบบสามสิบตันกว่าเลยนะ อืมเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเล่นให้ดู ใครอยากดูก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะครับผม จ้วกันเลยจ้วกันเลย จ้วกันเลย ดูปรับสปีดกันไป ถมสาครับผมถมสาครับถมสา อ่าใครอยากถมก็มาบอกได้นะครับ ใครอยากถมก็บอกได้นะครับโอ้โหมองแทบไม่เห็นเลยครับ เออ มองแทบไม่เห็นเลยครับใส่รถพ่วงไปเลยครับทุกคนครับตามจริงงานแบบนี้เขาไม่ให้เอารถพ่วงมานะ เออเขาต้องเป็นสิบล้อธรรมดานะครับแต่ว่าผม <laughs> ผมอยากพ่วงไง <laughs> โทษทีละกันเนาะอยากพ่วงอ่ะโทษทีละกัน อยากพ่วงมาสักนิดนึงอ่ะโทษทีละกันเนาะ เอ พ่วงหน่อยพ่วงหน่อย ตักแป๊บเดียวแหละคุณดูตักแป๊บเดียวเต็มครับนะงานแค่นี้จิ๊บซิบนะครับผม จิ๊บจิ๊บเองจิ๊บจิ๊บเองนะครับผม จุ๊บจิ๊บหรือเปล่า แนบเด ต้องพ่อหนุ่มคนนี้ต้องพ่อหนุ่มคนนี้เอ้ยอย่าหกดิ อันนี้จะเป็นดินที่แบบ ดินที่แบบมามากับตัวเกมนะคนดินมากับตัวเกมอ่ะ อ่าสบายสบายนะครับชิวๆนะครับผม โอ้โหผมมองไม่เห็นมุกกี้เลยว่ะ มองไม่เห็นมุกกี้เลยจริงๆนะ เอาลึกๆดิพี่เอาลึกๆดิ เออลึกๆลึกๆลึกๆถมสาครับถมสา ถมสาเลยแล้วกันนะครับผม เอาลึกๆลึกๆลูกพี่ลึกๆมันใส่ได้เยอะมากเลยเนาะเนี่ย เต็มแล้วไปไปไป ไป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  ไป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 อาจารย์อาจารย์อาจารย์นิ่งเปียอาจารย์ ไปไปไปลูกพี่ไปไป ไปเลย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  ไปดิไปดิไปดิ เยอะนิ่งเปียเลยว่ะคนดู นิ่งเปียเลยว่ะอะไรวะเนี่ย นิ่งเปียเลยอ่ะเดี๋ยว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  เอางี้เดี๋ยวค่อยไอ้นี่เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเดี๋ยวดันขึ้นทีเดียว ดันขึ้นทีเดียวเลย เออเดี๋ยวดันขึ้นทีเดียว เดี๋ยวตักตักให้เต็มเลย ดันขึ้นทีเดียวพร้อมๆกันเลยนะครับผม อ่า ไม่ต้องไปถอดพ่วงไม่ต้องถอดลูกครับ ไร้สาระเออเราดันขึ้นทีเดียวเลยไม่ต้องไปถอดครับผม ว้าไม่ต้องไปถอด ชืบโอเคนะครับผมไม่ต้องถอดครับดันขึ้นทีเดียวเลย โอ้ยไปทำหกทำไมอีกแล้วลูกพี่เอ้ย เชืบเน่จวดครับผม เทไป เทไปตักไปเอาขอลึกๆนะขอยัดขอยัดขุดลึกๆเลยแล้วกันนะผม ประมาณสิบกว่าตักครับทุกคนถึงจะเต็มนะ เอ่อสองพวงนี้ก็ประมาณยี่สิบตักอ่ะ ประมาณนะประมาณนะไม่ใช่เป๊ะๆนะประมาณนะครับ อ่า ตักไปครับเดี๋ยวมาดูขึ้นบ่อไหวหรือเปล่านะ ดูขึ้นบ่อไหวหรือเปล่า อันนี้เป็นการเปิดบ่อใหม่เลยนะเนี่ย เปิดบ่อใหม่เลยนะเนี่ย บ่อใหม่เลยนะเนี่ยบ่อใหม่เฮ้ยเฮ้ยมึงเทหกทำไมเนี่ย โอ้รถยิ่งติดอยู่ ขออนุญาตมุมมองนี้แล้วกันนะรถมันติดดิมันเทหกมันจะนี่โอ้โหสุดบูมอะ สุดบูมเลยอะ สุดบูมแล้วอะคนดู มา เต็มแล้ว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  มามาเดี๋ยวมาดูนะว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่านะทุกคนนะ โอเค เอาอย่างงี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองทดสอบความแรงของน้องเขาก่อน ว่าจะเสียตูดหรือเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบุกกี้มันบังว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลูกกี้เอาขยับบุกกี้ออกดิดิบุกกี้บังว่ะ บุกกี้บังบุกกี้บัง โอ้ไม่ไม่ มันแบบมันไม่ขยับเลยอ่ะทุกคน โอ้โหน่าจะต้องแมคโครดึงอ่ะเอาลองดูนะ นี่ คือทางทางไม่ค่อยดีนะทางมันชันมากครับดูขนาดแมคโครนะเนี่ย ไอ้ขนาดแมคโครนะเนี่ย ขนาดแมคโครยังยังเดินยากอ่ะ โอ้ยขนาดแมคโครยังเดินยากอ่ะ แล้วนับภาษาอะไรรถพ่วงอย่างเราใช่ปะ คุณดู โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เสือกไปดันลงลึกกว่าเดิมอีก โอ้ยไปดันลงลึกกว่าเดิมอีก เอาว่าวิ่งใหม่ก็ได้มาวิ่งใหม่ก็ได้ อืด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 นิ่งเปีย นิ่งเปีย นิ่งเปียเลย นิ่งเปีย ต้องแมคโครดึงครับ ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย มันไหวปะเนี่ยมันไหวปะเนี่ยลูกพี่ โอ้โหแมคโครดึงไม่ขยับเลยอ่ะ เฮ้ยแมคโครดึงไม่ขยับเลยอ่ะคนดู มึงใส่เบรกมือไว้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แมคโครดึงไม่ขยับเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอากูบีมาก่อนเดี๋ยวผมเอากูบีมาก่อนเฮ้ยตายแล้วชิบหายแล้ว แมคโครดึงไม่ขยับเลยอ่ะลองเอากูบีไปช่วยดูดิ กูบีจะเดินไปได้ปะเนี่ย กูบีจะเดินไปได้ปะนี่มันเด้งไหมนี่ เดินไปได้ปะนี่ กูบีขับยากนะทุกคนขับยากกว่าไอ้แคทนะครับ กูบีไม่ค่อยตามมือสักเท่าไหร่นะครับผม <laughs> กูบีขับยากมาก โอ้ย มันต้องมันต้องกลับว่ะเดินทางมันต้องอ้อมว่ะไปทางนี้ไม่ได้อ่ะคนดู ต้องอ้อมว่ะโกเบต้องเดินอ้อมว่ะ ไปไปไปเดินอ้อมก็อ้อมไป ตอนนี้เดินออกให้ได้ก่อนนะครับเดินออกให้ได้ก่อน เดินอ้อมต้องเดินอ้อม อ้อมนู่นเลยครับผมคือเอาจริงอันตรายนะมายืนอยู่เงี้ยอันตรายมากนะครับสระแม่งก็โคตรลึกเลย สระลึกจัดเลยอ่ะคือผมคือตรงตรงนั้นผมยังไม่ได้เอาบดไงผมยังไม่ได้เอารถบดนะครับ เนี่ยแล้วเดินไปไหนมันชอบติดนะเวลาเลี้ยวเวลาอะไรเนี่ยมันติดนะครับรถคันนี้ เออ ไม่เป็นไร ขอแค่มีให้เล่นก็พอละเออ ไม่เป็นไรหรอกนะ ไปเลยไปเลยไปเลย ลองลองเอาโคบีดันตูดดูแล้วก็เดี๋ยวเอาแคทอ่าเอ้ยเอา แล้วจะกดเข้าทำไมเนี่ยเดี๋ยวลองเอาโกบีดันตูดแล้วก็ เดี๋ยวเอาแคทอ่าดึงดึงหน้าดูนะผมนะจะได้หรือเปล่านะ โอ้แบบหนักจัดเลยนะเนี่ย โกบีดันตูดดูดิ โอ้โหทะลุ เฮ้ยแต่ว่ามันดันได้นะเพราะว่าผมล็อกลูกอยู่ ดันล้อมันเนี่ย อู้โกเบแรงว่ะ เอามึงจะเด้งทำไมเนี่ยโกเบแรงโกเบแรงคนดู โกเบแรงอยู่โกเบแรงอยู่ ไปดิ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  โอ้ยกูก็ขับคนเดียวเนาะ ไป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  พวกกูเบแรงนะเนี่ยดันตูดแรงนะ โอเคเดี๋ยว เอา เอาเขาเรียกว่าอะไรเอาเอาแคทดึงดึงดูเพราะว่ามันขึ้นได้เยอะมากเลย ขึ้นได้เยอะมากเลยครับ อ๋อแบบเวลาเอาเอาดึงอ่ะมันมันแบบมันกดหัวตัวมันกดหัวมันก็เลยแบบดึงขึ้นยาก เนี่ยมันกดหัวครับมันกดหัวมาก โอ้แต่มันแรงนะแต่มันแรงมากเลยอะ แรงมากเลยอะทุกคน แรงมากเลยแรงมากเลย แรงจัดเลยฮะเฮ้ยรถดำติดไอ้นี่ครับ รถรถดำติดติดสระครับผมขึ้นขึ้นบ่อไม่ได้ ผมว่าโกเบดันดันตูดน่าจะดีกว่านะ โกเบดันตูดเนาะ ผมว่าโกเบดันตูดน่าจะง่ายกว่านะ โกเบดันไปเลยเนาะคนดูนะ ดันดันตัวลูกอะไรเพราะว่าผมล็อกลูกไว้อยู่นะครับ ล็อกลูกไว้อยู่ ไปไหมไปไหม มึงไปไหมผมดันตัวแม่ก็ได้ปะ ผมดันแม่ก็ได้นะทุกคนนะ ตื้อขึ้นปะ ขึ้นปะขึ้นปะ เออ เขย่านิดนึงเขย่านิดนึง ไปแล้ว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 คนดูไปแล้ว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  โอ้แม่งยากจัดเลยอ่ะ ไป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  เอางี้เดี๋ยวลองลองขับลองขับขึ้นเองดูดิ เออลองลองลองให้เขาขับขึ้นเองดู เฮ้ยตอนนี้หน้าหน้าหน้าลอยแล้วหน้าลอยแล้วเดี๋ยวเอาแคทดึง โอ้โหแม่งพ่วงคันเดียว พ่วงคันเดียวช่วยสองคันอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ เฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว งานงานยากครับทุกคนครับ งานยากงานยากงานยาก ปึ๊บมา โอ้โหแคทไม่ดึงไม่ขึ้นเลยอ่ะ แคทแม่งแบบมันเบาไปเลยอ่ะโอ้โห ทำไมมันไม่ได้วะเนี่ยทำไมมันช่วยไม่ได้เลย เป็นอะไรเนี่ย โอ้โหแล้วติดกองดินกองนี้อีก ติดดินกองนี้อีกโอ้โห โอ้โห ผมจะบ้าตายดีจริงๆมาติดอะไรตอนนี้เนี่ย เราดูดิ ถ้าแบบขับสองคนนะแบบมีสองพลังนะ เอาแคทคันหนึ่งมาดันคันหนึ่งเนี่ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เอาไอ้เหี้ยรถดับ ไอ้เหี้ยรถดับเฉย มันมีดับด้วยเหรอวะโกเบเนี่ยมันมีดับด้วยเหรอวะเนี่ยเป็นรถดี เออไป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  โอ้โกวีแรงนะเนี่ย โกวีแม่งรับจบทุกทุกทุกเกมเลยเหรอวะเนี่ย โกวีรับจบทุกเกมเลยเหรอวะเนี่ย ดันตูดเลยนะทุกคนผมจะส่งจากตูดเลยนะทีนี้ จะส่งจากตูดไปเลยนะทีนี้ น่าจะขึ้นนะครับ น่าจะขึ้นแน่ละทีนี้ เออ ยังไม่ขึ้นอีกเหรอเนี่ย โอ้ยหนอ ขึ้นรถโอ้โห รถแม่งก็เด้งดีเดียวโหย อืมไปดิ ไปดิไปดิไปดิ ไหนไหนลองลองลองวิ่งตัวเปล่าดูดิว่าลองลองวิ่งแต่น้องดูดิมันจะไปได้ปะ เอาปลดล็อกลูกก่อน ตอนนี้ผมปลดล็อกลูกแล้วนะ โอเคไหวไหมไหวไหม ไหวไหวโอ้โห ได้สักทีโอ้โห โอ้โหหนักจัดครับทุกคนหนักมากๆเลยครับ โอ้โห โอ้โห เบรกเบรกเบรก โอ้โหโอเคครับคลิปนี้จบเลยครับผมจบเพียงเท่านี้เลยครับทุกคนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ